สวัสดีค่ะเพื่อนๆ อันนี้เป็นชิ้กคิ่นนอเก็ตนะคะ อาหารกลางวันของลูกชายนะคะ แต่ละคนก็กินไม่เหมือนกันนะคะกิน อยู่3 คน 4 คนเนี่ยก็กินแตกต่างกัน แม่บ้านก็ต้องทำ ทุกอย่างเลยค่ะทำ4 อย่างเลยค่ะ กิน4 คนเนี่ย อาหารไม่เหมือนกัน คนนี้อยากกินตรงนั้น คนนั้นอยากกินตรงนี้นะคะ นี่ค่ะ คือทอดให้เขานะคะ พี่น้อง อันนี้เป็นอาหารกลางวันของลูกชายนะคะ ชิ้กคิ่นนอเก็ตค่ะ ส่วนของแม่ก็ ทำบะหมี่ไปแล้วนะคะ บะหมี่ อันนี้ของลูกค่ะ ง่ายๆค่ะพี่น้องเรา ขี้เกียจทำอาหารนะคะ ก็เป็นอาหารที่ว่า สำเร็จรูปแช่แข็งเอาไว้เราก็มาทำทานเอานะคะ มันง่ายดี ทำอาหารตลอดก็ไม่ไหวนะคะ แม่บ้านเหนื่อยมากเลยค่ะ เดี๋ยวก็ล้างถ้วย เดี๋ยวก็ทำกับข้าว เดี๋ยวก็ล้าง เดี๋ยวก็เก็บ เดี๋ยวก็อะไรอย่างเงี้ยค่ะ ทุกอย่างเลยค่ะ จนมือนี่แทบ โอ้โห เป็นระวิงเลยค่ะ จนมือแทบจะแพ้น้ำแพ้อะไร เดี๋ยวก็ล้าง เดี๋ยวก็ล้างมือ เปียกตลอดก็ ทำให้เป็นเชื้อราได้ง่ายค่ะพี่น้อง ก็กลางวันแล้ววันหยุดก็กินง่ายๆก็แล้วกัน เมื่อเช้าก็ทำ พูลโคกิไปแล้วนะคะ นี่ตอนกลางวันก็ มาทานชิ้กคิ่นนอเก็ตค่ะ ง่ายๆค่ะพี่น้องลอง ซื้อแบบสำเร็จรูปมาไว้เราขี้เกียจทำอาหารนะคะ ง่ายๆแล้วก็มาอุ่นมาทำให้ลูกเรากิน แบบมันก็ ทุ่นแรงเราไปได้บ้างนะคะ ก็มีสารอาหารเหมือนกันนะคะ เขาบอกอาหารพวกนี้ไม่มีสารอาหารไม่เชื่อค่ะ มีสารอาหารค่ะพี่น้องอย่าไปเชื่อคนที่เขาบอกส่วนมากคนเกาหลีบอกเธอทำอะไรอย่างนี้ให้ลูกกิน อย่างนี้ไม่มีสารอาหารหรอกหยองหยางออฟโซ ก็คือไม่มีวิตามินเลยอะไรอย่างเงี้ย อย่าไปเชื่อค่ะ กินอย่างนี้แหละอ้วนลูกโตด้วยค่ะ ลูกก็อ้วนท้วนสมบูรณ์ มีสุขภาพ เพราะเด็กที่ไหนมันจะกินแต่ผักนะคะ พี่น้อง อย่างผัดผักใส่ไข่ใส่หมูเขาบอก คนเกาหลีเขาไม่ทำอย่างนี้หรอกเขาไม่ผัดผักใส่ไข่ใส่หมูหรอก เขาไม่กินหรอกอะไรอย่างเงี้ย ทำให้ลูกเราไม่ชอบกินผักเลย แล้วมันจะกินผัดผักแยกได้ยังไงพี่น้อง กินผัดผักแยกต่างหาก กินไข่ต่างหากอย่างเงี้ย เนี่ยลูกก็เลยกินผักไม่เป็น อย่าง ผัดฟักทองใส่ไข่ก็กินไม่เป็น ผัดกะหล่ำปีใส่ไข่ใส่หมูก็กินไม่เป็น จนลูกไม่กินผักให้เลย เพราะว่าเลี้ยงลูกก็มีปัญหาในการเลี้ยงลูกเหมือนกันนะคะ อยู่ แต่งงานกับคนต่างชาตินี่ไม่ใช่ว่าปัญหาไม่มีนะคะพี่น้อง ปัญหามีเยอะเลย เพราะว่าการเลี้ยงดูของวัฒนธรรมของแต่ละประเทศก็แตกต่างกัน อย่างของไทยเราเนี่ยจะผัดผักเอยอะไรเอยเราจะใส่โปรตีนใส่ไข่ใส่หมูใส่เป็ดใส่ไก่อะไรอย่างเงี้ย แต่คนเกาหลีบอกเธอทำอย่างนี้ได้ยังไงไม่เหมือนชาวบ้านเลยเนี่ยเขาไม่กินหรอกไม่ใช่ประเทศไทยนะอย่างเงี้ย เกิดความขัดแย้งกันแล้วพี่น้องอุ๊ยไหม้ไปหน่อยค่ะ ยังไงฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ ขอบคุณเพื่อนๆนะคะที่ติดตามชม ขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ